ภูริทัตชาดก ความมั่นคงในศีลบารมี เรื่องราวนี้เป็นการแสดงศีลบารมีของพระโพธิสัตว์ภูริทัต ภูริทัตนาคราชโอรสของท้าวทัตตรส มีฤทธิ์มากแต่ปรารถนาไปเกิดในเทวโลก ท่านจึงบำเพ็ญอุโบสถศีลสี่องค์ โดยไปขดขนด เข้าสมาธิอยู่บนจอมปลวกริมแม่น้ำยมุนา ท่านตั้งสัจจาธิษฐานว่าจะไม่โกรธ และยอมสละร่างกายทุกส่วนเพื่อรักษาศีล จุดพลิกผันและการทรมาน พราหมณ์เนสาทผู้ที่ภูริทัตเคยให้ความช่วยเหลือ และมอบสมบัติทิพย์ให้ถึงนาคพิภแต่กลับทรยศชี้ที่ซ่อนของภูริทัตแก่อาลัมพาย หมองูผู้โลภ อาลัมพายใช้มนต์และยาบังคับจับภูริทัตและทรมานอย่างหนักจนกระดูกเหมือนจะแหลกเป็นจุน ภูริทัตยอมทนทุกข์ทรมาน เพื่อรักษาอธิษฐานบารมีและศีลไว้ หมองูนำท่านใส่กระโปรงแก้วไปแสดง หาเลี้ยงชีพตามบ้านและนิคมต่างๆ เป็นเวลาราวหนึ่งเดือน การช่วยเหลือและธรรมคถา สุทัศนะพี่ชายของภูริทัตแปลงกายเป็นดาบส ได้ติดตามหาไปจนพบ สุพัสนะท้าพนันกับอาลัมพาย โดยใช้น้องสาวต่างมารดาคือ อัจจิมุขี แปลงเป็นลูกเขียดน้อยเข้าต่อสู้กับนาค เมื่ออัจจิมุขีแสดงอานุภาพด้วยการหยดพิษสามหยาด ซึ่งฤทธิ์รุนแรงจนทำให้อาลัมพายหวาดกลัว จนเกิดโรคเรื้อน และยอมปล่อยภูริทัต ภูริทัตกลับสู่ภพนาค และต่อมาได้ทำลายวาทะของน้องชายคือ กานาริธะ โดยชี้แจงว่า ไตรเพศและการบูชายัญด้วยการฆ่าสัตว์ เป็นคำที่พราหมณ์สร้างขึ้นเพื่อแสวงหาลาภสักการะ ไม่ใช่ทางสู่สวรรค์ที่แท้จริง ภูริทัตบำเพ็ญศีลตลอดชีวิตจนได้ไปสู่สวรรค์ พระศาสดาจึงทรงประชุมชาดก โดยทรงตรัสว่า ภูริทัตนาคราช คือพระตถาคตพระพุทธเจ้าเอง